Sing Jedi
ขอสักตับ
อันนี้พี่สอนครับผม Yo what's up?
ข
Introducing Jedi
อสักตับ
อันนี้พี่สอนครับผมฮะ
เราสักแรปสักแรปเด้
แรปอะครับแรปไม่ได้เลย จบเลย
<laughs> จบเลย
จบครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ พี่เจมส์กับอันนี้พี่สอนนะครับ วันนี้พี่เจมส์อยู่กับเจไดนะครับ แล้วก็ทรง Dreadlock นะครับ วันนี้จะมาสอนทำทรง Dreadlock นะครับ โดยที่ไม่ต้องถักผมจริงของเราให้เจ็บหัวนะครับ ก็สามารถมีทรง Dreadlock เท่ๆแบบนี้ได้นะครับอย่าเพิ่งงงนะฮะ จะเป็นยังไงนั่น ไปดูกันเลย ทำทรง Dreadlock นะครับ โดยไม่ต้องถักผมตัวเองนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงพี่ แหมทำทรง Dreadlock แต่ไม่ต้องถักผมเนี่ยนะ เป็นไปได้นะครับผม เนี่ยพี่เจมส์ทำให้ดูอยู่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ เฉลยให้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ พี่เจมส์ใช้ Hair Piece นะครับ หรือว่า วิกนะครับ ที่เป็นทรง Dreadlock สำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับ แบบนี้เนี่ยนะฮะ มาตัดทีละช่อนะครับ แล้วก็วัดขนาดนะครับ แล้วก็มาติดที่ผมของเรานะครับ ก่อนที่จะติด Hair Piece Dreadlock เนี่ยนะครับ ที่เราตัดได้เป็นช่อๆเนี่ยนะครับ เราจะเก็บผมไว้ก่อนนะครับ โดยการแบ่งผมเป็นช่อๆตามแนวเสยนะครับ แล้วก็ม้วนนะครับ ม้วนบิดและกิ๊บติดไว้ก่อนนะครับ เป็นช่อๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยฮะ เป็นช่อติดไว้ก่อนนะครับ ตามแนวเสยครับ สัก 4-5 แถวนะครับ แล้วแต่เราแบ่งผมเราเยอะหรือน้อยนะฮะ แล้วก็เอา hair piece ที่เราตัดได้นะครับ ทีละช่อทีละช่อนะครับ ตามความยาวก็วัดแล้วแต่ที่ว่าเราจะคิดว่ายาวแค่ไหนสวยอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ สำหรับของเจไดนะครับ พี่ก็ให้ความยาวลงมาถึงประมาณคิ้วนะครับ แล้วก็ทุกๆช่อนะครับ เราก็ทำความยาวเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้โดยรอบหัวนะครับ พอรอบหัวเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ชั้นแรกเสร็จแล้วนะครับ เราก็เติมชั้นที่2และชั้นที่3ตามไปนะครับ ให้เต็มหัวนะครับผม แล้วก็ดูว่าตรงไหนนะครับที่มันมีรอยต่อแล้วเราเห็นรอยที่เราติดกิ๊บไว้นะครับ ก็ให้ใช้อีกช่อหนึ่งครับ ปิดรอยนั้นนะครับ ไม่เห็นนะครับ ทับปิดไปนะครับ มันก็จะไม่เห็นรอยกิ๊บนั่นเองนะครับ นะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้ทรง Dreadlock อย่างที่เราต้องการนะครับ เป็นทรง Dreadlock สั้นนะครับสำหรับเป็นผม Dreadlock ผู้ชายเนี่ยนะครับ ออกแนวแลบๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เท่ด้วยนะครับผมแบบนี้นะฮะไม่ยากนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ เราก็มาดูว่าตรงไหนแหว่งหรือตรงไหนควรจะเติมให้ดูเต็มขึ้นมาหน่อยนึงครับ แล้วก็แทรกเข้าไปได้นะครับ ทีละช่อทีละช่อนะครับ ไม่ยากนะครับ
สวยงามดีกว่า
เออ
Yo
แรปโย
Yo what's up
อ่ะข
Introducing Jedi
อสักตับ
อันนี้พี่สอนครับผมอย่าอะ
ขอสัก สักแรปสักแรปเลย
แรปอะครับแรปไม่ได้เลย จบเลย
<laughs> จบเลยอ่ะ
จบครับช่วยแรปจ้าครับ
เอาละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์พี่เจมส์ด้วยนะครับผม แล้วอยากให้เจมส์ทำทรงมาให้ดูครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับผม สำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ คลิปยังไม่จบนะครับ ดูต่อเลย บ๊ายบาย จะได้ผม dreadlock เป็นไงบ้าง
ชอบมากเลยครับ คือแบบไม่เคยมีลุคแบบนี้มาก่อน ซึ่งก็อยากถ่ายเก็บไว้ด้วย
เออ
เพราะว่าแบบ คือนึกภาพไม่ออกว่าผมได้ทำแบบนี้ได้เลยซึ่งแบบตอนแรกผมนึกว่าพี่ว่าจะใส่วิกให้เลยแต่นี่คือแบบพี่ตัด
เออ เออ
แล้วพี่ก็อาดับให้ใส่แบบเป็นพินไง
เออ เออ
แต่ทุกอย่างมันก็ใช้เวลา และต้องใส่ใจด้วยนะครับ แล้วขอบคุณที่ทำให้ลุคแบบนี้ผมชอบมากๆครับ
เออ